สาธุนะ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้โอ้โหแป๊บเดียวมีลูกโตเป็นสาวแล้ว
วันนี้ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดทวีกาละอนันต์
โตเท่าแม่สูงกว่าแม่อีกเห็นไหมสาธุเห็นไหม
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
วันนี้ผู้
เข้ามาในวัดก็เจอจุดแรกครับตรงนี้บริเวณที่
อนุโมทนาสาธุนะรวมทั้งผู้ใจบุญรวมทั้งผู้ใจดี
ทำบุญปิดทองไหว้พระทำ
ที่ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาถึงวัด
สังฆทาน ได้ทุกอย่างครับบริเวณนี้ครับ
นะทำบุญเท่าไหร่ที่เราเต็มใจ
จุดที่หนึ่งครับ
นะทำบุญเท่า ทวีเนี่ยชีวิตจะได้ทวี
ปิดทอง
ขึ้นดังชื่อวัดนะจ๊ะ ต่อยอดทำบุญต่อยอดต่อวัดนะ
พระพุทธรูป และ ทำบุญต่างๆบริเวณนี้ได้เลยครับ
วันนี้พี่น้องคนใจบุญวันนี้คนใจดี วันนี้ผู้ใจบุญใจดีทำบุญมากทำบุญน้อยทำร้อยทำสิบเอาที่เราสะดวก
ก็ดอกไม้ธูปเทียนค่าน้ำนะ ค่าดอกไม้ธูปเทียนทั้งหมด
สาธุอนุโมทนานะจ๊ะ
นะชุดละ50 บาท เออนั่นแหละน้ำดอกไม้ธูปเทียนคนละชุด ทำบุญค่าดอกไม้ธูปเทียนค่าน้ำค่าไฟในตัวพร้อมเสร็จชำระที่สงฆ์เสร็จเรียบร้อย นะ
สาธุนะ
ใครสนใจเชิญได้เลยหน้าศาลา
ทำบุญเท่าไหร่ ก็อยากจะเชิญเจริญศรัทธา
แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟ
ทำบุญเสร็จก็เดินออกมาด้าน หน้าครับ ก็จะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณ จุดที่สอง มาขอพรได้ครับบริเวณนี้ องค์ท่านงดงามมากครับ สวยงามมากครับ มาทำบุญได้ทุกวันครับ ที่วัดทวีกาละอนันต์ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ งดงามมากครับ ท้าวเวสสุวรรณ บริเวณนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวให้บุญมาถวายปัจจัยหลวงพ่อนะชุดละ
พระราหู
100ครับ100 บาท
และก็จะลอดใต้อุโบสถครับ
ผู้ไหว้ทำบุญนะ
เพื่อ เป็นสิริมงคลและก็ให้เสริมดวงเสริมโชคเสริมวาสนา
100 บาท ใครปัจจัยให้ก็ทำบุญหลวงพ่อ
หมดทุกข์ หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้หายไป มีแต่ความโชคดีมีชัยตลอดไปครับ ลอดอุโบสถครับผม เข้าไปด้านในกันครับ ไปลอดอุโบสถครับผม
สังฆทานานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง
ช่วงระหว่างอุโบสถ ก็จะมีพระพุทธรูปและ หลวงปู่ทวด และสมเด็จพระจารย์โตให้กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลครับณจุดกลางอุโบสถใต้ ฐาน อุโบสถครับ ขอพรเสร็จแล้วก็ลอด ไป อีกด้านหนึ่งเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามและรับชม ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยครับที่มา งดงามมากครับวัดทวีการะอนันต์ อำเภอ คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ